สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวของสะสมกันนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว Transformer นะครับ เป็นตัว sideswipe นะครับ จากTransformers Siege นะครับผม อันนี้นะครับจะเป็น งานจีนนะฮะของค่ายอังยี่ aoyi หรืออะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ เป็นค่ายย่อยของBlack Mamba นะครับที่เรารู้จักกันนะครับ อันนี้ก็เป็นงานจีนที่ก๊อปงานแท้มาแล้วก็ขยายมาเป็น Oversize นะครับ เรามาดูชิ้นงานนะครับ ก็ งานออกมาค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าเขาก๊อปงานแท้มาแบบละเอียดเลยอะไรเงี้ยนะครับ ที่ต่างออกไปก็คือจะเป็นพวกสีเท่านั้นเองนะครับ สีนะครับที่ลงมาเนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะออกแดงเข้มๆไปทางเลือดหมูหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีกระจกใสอะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะให้เห็นด้านในนะครับ ที่เขาทำไว้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ด้านข้างนะครับ อะไรพวกนี้ก็จะมีล้ออะไรแบบนี้นะครับ เป็นสีขาวๆธรรมดาเลย ด้านข้างตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีพวกรูแบบนี้นะครับ ก็ตามคอนเซปต์ของซีรีส์นี้นะครับ เขาก็จะมีรูเพื่อที่จะเอาพวก accessory part เนี่ยสามารถติดได้อะไรอย่างนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีไฟท้ายนะครับ ที่ลงเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็เป็นระบบอะไรแบบนี้นะ ด้านบนก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ถือว่าออกมาค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่นะ ด้านใต้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะให้ดู มันก็จะมี หน้า <laughs> ตัวหุ่นยนต์นะฮะ ปิดไปครึ่งนึงนะจะไม่เห็นตานะครับ เราก็จะมีทรงที่ดูโอ้ดูยังไงมันก็ดูเป็นเหมือนแขนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาเก็บได้ก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าเราอย่าลืมนะว่ามันก๊อปมาจากงานแท้ที่เป็นงานของ Deluxe Class นะครับผม แล้วก็เอามาขยายเป็น oversize นะ ให้เท่ากับไซส์ประมาณของ Voyager นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ล้อนะครับ สามารถที่จะไหล วิ่งได้ปกติเลยนะ จะไม่ได้ขัดอะไรนะครับ คือว่ายังวิ่งเล่นอะไรแบบนี้ได้ปกตินะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นงานแท้นะ ก็จะเป็นลายของOriginal Netflix นะครับผมตัวนี้นะ ก็สีเนี่ยจะต่างกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสีจะใกล้เคียงกับงานของเวอร์ชันแรกมากกว่านะครับ แต่ว่าสีของ Netflix เนี่ยก็อย่างที่บอกไปมันจะทำสีให้แบบมันทึบกว่าเดิมอะไรเงี้ยนะครับทำเป็นคราบเขม่าแทนรอย damage นะครับ ซึ่งไอตัวงานก๊อปเนี่ยมันจะไม่มีพวกรอย damage รอยถลอกอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะไม่มีแล้วก็ไม่มีโลโก้ของ Autobot นี่ ถ้าอย่างงานแท้เนี่ยจะมีโลโก้ Autobot อยู่ข้างหน้านะ แต่ว่าตัวของงานจีนเนี่ยจะไม่มี นะครับ แล้วก็ไอ้ตรง ของงานแท้เนี่ยครับ ตรงข้างหน้าเนี่ย เห็นกระจกเนี่ยจะกินไปถึงนี้เลย แล้วก็จะมีรูให้เสียบตรงนี้ แต่ว่าตัวของงานจีนเนี่ยจะไม่มีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวของเวอร์ชันแรกเนี่ย กับของ Netflix เนี่ยมันอันเดียวกันไหมนะครับ ผมว่าน่าจะเดียวกันนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ เพราะว่าผมยังไม่ได้เห็นของเวอร์ชันแรกนะครับ ก็เคยเปิดในเน็ตดูในYouTube อะไรก็ลืมๆไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะไม่มีนะ จะไม่มีรูแบบนี้ แล้วก็กระจกจะไม่ได้กินไปถึงข้างหลังนะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะต่างกันนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนกันหมดเลย มันก็อยู่ที่ว่าเขาลงสีมาเหมือนกันไหมอะไรเท่านั้นเองนะครับเนี่ยถ้ารอย damage มันจะเป็นประมาณเนี้ยทำเป็นสีถลอกถลอกแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวของคันนี้จะไม่มีเลย งานจีนครับจะไม่มี ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ ก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ของแถมที่ให้มานะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนนี้นะก็เป็นเหมือนปืนแหละนะครับ นี่ก็มีมาให้ทั้งหมด 2 ชิ้นนะก็ เป็นอะไรก็สักอย่างหนึ่งนะครับ นี่ก็สามารถที่จะเอามาประกบกันได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอามาเล่นกับตัวรถได้นะครับนี่ก็อยู่ที่ว่าเราจะ adapt ติดมันเข้าไปยังไงอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยมีรูอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะติดกับรถได้หมดเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกเล่นของ ทางภาคนี้ที่เขาทำออกมานะครับ นี่นะครับพอแปลงร่างเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะก็มันจะออกเป็นทรงแบบบวมๆแบนๆนะครับ ก็ ถือว่าออกมาก็เหมือนกับ คล้ายๆกับงานแท้นะครับ <laughs> ก็โอเคอยู่ ก็นี่นะไอ้ตรงช่วงรถอะไรอย่างเนี้ยนะก็จะพับมาเป็น เกาะด้านหน้านะครับ จากหัวที่ซ่อนไว้ก็จะเปิดให้เราเห็นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าของ sideswipe นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเหมือนแท้ มากน้อยเพียงใดนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะฮะแล้วก็พวกแขนนี้จากที่พับอยู่แล้วก็เปิดออกมานะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะส่วนขาเนี่ยจากที่พับอยู่นะครับ ก็จะเปิดออกมานะครับ เก็บขาถือว่าเก็บได้ดีนะเขาเลือกที่จะพับเก็บจากด้านหน้าเอาอย่างนี้นะครับ ถือว่ายังซ่อนอะไรแบบนี้ได้ดีอยู่นะครับ โดยรวมนะครับ ด้านหน้านะ แล้วก็ด้านข้างก็ยังโอเคอยู่ ถือว่าตัวนี้ มันจะทรงมันจะเป็นแบนๆเนาะข้างหลังเนาะมันก็ไม่ได้ถือว่าแบกกระเป๋านะแต่แค่ว่าทรงมันจะแปลกเฉยๆแต่ว่าผมก็ยังโอเคกับงานอยู่นะครับ เพราะว่าตามต้นฉบับของแอนิเมชันที่เราได้ดูไปนะครับ ผมว่ามันก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละมันไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ ก็ถือว่าด้านหลังก็ยังโอเคอยู่ด้านหลังด้านข้างอะไรเนี่ยดูตัวหุ่นยังถือว่าดีอยู่นะครับ ไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น อันนี้เทียบกับงานแท้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสัดส่วนจะต่างกันนะครับ แต่ว่า สีของ Netflix เนี่ยมันสวยมากๆเลยนะผมยังชอบสีแบบนี้มากกว่าแต่ว่าใครที่ชอบสีแบบนี้นะผมแนะนำให้พ่นเคลียร์ด้านนะครับมันจะได้แบบของอันนี้เลยนะครับอันนี้มันก็จะดูเป็นมันๆอยู่นะครับเป็นสีพลาสติกแบบไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องการแต้มสีอะไรนี้ก็แล้วแต่นะครับคือใครที่ไม่พอใจก็ไปทำสีเพิ่มได้นะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตัวละครแล้วกันนะครับก็อันนี้จะเป็นหน้าของงานแท้นะครับนี่ก็ถือว่าสวยนะครับหน้าทำมาสวยมากเลยนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นหน้าของงานจีนผมว่ามันใกล้เคียงกันนะ คือก็อาจจะไม่ได้เป๊ะมากแต่ผมมีในเรื่องของปากอะไรเงี้ย อาจจะยังไม่ได้เป๊ะสันจมูกอาจจะไม่ได้เป๊ะมากหรือดวงตาอะไรเงี้ยครับแต่ผมยังถือว่ายังออกมาดีอยู่นะถ้าเปรียบเทียบกับตัวของฮาวเนี่ยอันนั้นคือแบบโหอันนั้นคือไม่ได้เลยนะครับแต่นี้คือยังพอจะเทียบกันได้อยู่นะยังพอใกล้เคียงอยู่นะครับโดยรวมถือว่างานจีนออกมาก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับใกล้เคียงกับงานแท้อยู่นะครับของแถมที่ให้มานะครับก็สามารถที่จะเอามาติดเล่นกับตัวหุ่นได้นะครับซึ่งตัวของ sideswipe เนี่ยมันจะมีรูตรงนี้อยู่นะครับมันจะมีเดือยเนี่ยนี่สามารถที่จะเอามาติดนี่นะครับ ติดกับตัวหุ่นได้ก็จะกลายเป็นเหมือนกับยิงปืนวาสุก้าอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับก็ติดกับตัวหุ่นได้นะอันนี้ก็จะเป็นทางลูกเล่นนะครับที่ของลายนี้นะครับที่เขาทำมาให้นะก็ถือว่าทำให้ตัวหุ่นนั้นดูดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับมาดูเรื่องจุดขยับนะครับหัวเนี่ย หมุนได้นะครับนี่แต่ ตัวนี้แข็งมากนะก็สามารถที่จะหมุนได้ก้มลงอะไรเนี่ยได้นิดๆหน่อยๆเองนะครับเอียงซ้ายขวาเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าแข็งมากนะครับแขนหมุนได้360องศานะครับกางขึ้นได้นะแล้วก็ biceps นะหมุนได้360นะครับข้อศอกเป็น single joint นะครับแล้วก็ข้อมือเนี่ยสามารถที่จะเข้าออกอย่างนี้ได้แต่ว่าหมุนไม่ได้นะครับแล้วก็เอวตรงนี้นะสามารถที่จะหมุนได้นะครับแล้วก็ขาเตะไปหน้าได้นะครับเตะไปด้านหลังได้นะแล้วก็กางออกได้นะครับแล้วก็เนี่ย น่องบนเนี่ยสามารถที่จะหมุนได้นะครับ หัวเข่านะครับเป็น single joint นะครับแล้วก็เท้าเนี่ยสามารถที่จะก้มเงยแล้วก็เอียงซ้ายขวาได้นะครับถือว่าตัวนี้เนี่ย action ยังพอได้นิดๆหน่อยๆนะครับเราก็สามารถที่จะเอามาจับ pose อะไรแบบนี้ได้อยู่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยแข็งแรงกว่าตัวฮาวมากๆเลยนะจุดขยับแบบมันยังดูแข็งแรงอะไรอย่างนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่างานจีนบางทีมันต้อง random เอานะครับว่าจะได้หลวมตรงไหนหรือจะได้แบบแน่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อันนี้ถือว่าตัวนี้ได้มาแล้วมันแน่นนะครับก็เป็นเรื่องที่โชคดีไปนะก็ยังถือว่าแบบ มันเอามา pose action อะไรนี้ยังพอแบบสนุกอยู่นะครับสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะผมมองว่าเราสามารถซื้อตัวนี้มาทดลองการตลาดเล่นได้นะครับมันก็เพราะว่าราคามันไม่ได้แพงนะครับมันก็ประมาณ 300-400 อยู่ประมาณนี้นะครับก็งานออกมา คล้ายๆกับของแท้นะครับเทียบกับของแท้พอได้อยู่นะฮะแล้วแต่ว่าความรู้สึกของผมนะครับที่ผมจับงานพลาสติกของงานแท้นะยังรู้สึกดีกว่านะครับแต่ว่าใครที่อยากลองแบบซื้อเอามาเล่นดูเอามาทำสีหรือเอาให้ลูกหลานเล่นตัวนี้คือผมว่าเหมาะอยู่โลโก้ของ Autobot นะครับมันไม่มีนะคุณก็ต้องไปซื้อสติกเกอร์มาติดเอาเองนะครับแล้วก็ถ้าผมแนะนำก็คือให้พ่นเคลียร์ด้านนะครับมันจะดูออกมาสวยมากผมว่ามันก็ยังเหมาะสำหรับที่เอาไปเล่นงาน oversize นะครับยังไม่เหมาะเอามาเล่นกับงานสเกลงานแท้นะครับต้องไปเล่นกับพวกตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะยืนเข้ากันอยู่ตัวนี้ก็สามารถซื้อมาเล่นได้นะครับลองได้นะเพราะว่ามันไม่ได้แพงนะครับเผื่อแบบติดใจอะไรอย่างนี้นะครับก็ลองมาเล่นดูนะครับโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ครั้งต่อไปจะมารีวิวอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่อีก 5,000 ปี